สวัสดีค่ะ พามาชมที่แปลงสวยที่หินตั้งกันอีกครั้งนะคะ บรรยากาศของที่สวยๆที่จังหวัดนครนายกนะคะ หน้าแปลงก็จะติดคลองน้ำด้วยนะคะ บรรยากาศเป็นธรรมชาติมากๆ ด้านนู้นนะคะ ก็จะเห็นเขาไปทางเขื่อนขุนด่านปราการชลนะคะ ที่ดินสวยๆนะคะ บรรยากาศดีมากๆเลย ตอนนี้เป็นช่วงที่น้ำแต่ละพื้นที่ก็จะสูงมากๆ แต่แปลงนี้ปลอดภัยนะคะ น้ำไม่ท่วมนะคะ ที่ดินสวยนะคะ ปลอดภัยน้ำไม่ท่วม ท่านที่กำลังหาที่ดินนะคะ ไว้สร้างบ้านอยู่อาศัยเป็นที่พักผ่อนในวันหยุดสุดสัปดาห์นะคะ วันนี้แนะนำแปลงสวยมากๆของจังหวัดนครนายกเลยนะคะ นี่บรรยากาศอยู่ติดกับถนนลาดยางนะใกล้อบตหินตั้งเพียง ห้าร้อย เมตรเองนะคะ เข้ามาจากถนนเส้นหลักที่จะไปเขื่อนขุนด่านปราการชลก็เพียง สามร้อย เมตรนะคะ บรรยากาศดีมากๆนะคะ รูปแปลงสวยนะคะ รูปแปลงสี่เหลี่ยม ด้านหน้าแปลงมีคลองน้ำนะ พื้นที่สูงนะคะ น้ำไม่ท่วม ถมไว้เรียบร้อยแล้วนะ ปลูกสร้างบ้านได้เลยนะคะ หรือถ้าต้องการปรับถมเพิ่มขึ้นก็อีกนิดหน่อยเองนะคะ ดินแน่นมากๆ ถมไว้เป็นสิบปีแล้วนะคะ แนวเขตนะคะ ที่มีรั้วนั่นคือบริเวณทั้งหมดของแปลงนะคะ พื้นที่ทั้งหมด หนึ่งไร่กับอีก สามสิบห้า ตารางวา อยู่ใกล้แหล่งท่องเที่ยวรีสอร์ทหลายแห่งเลยนะคะ โซนนี้บรรยากาศดีนะคะ อากาศดี บรรยากาศดีเห็นวิวเขา บรรยากาศสวยนะคะร่มรื่น จังหวัดนครนายกน่าอยู่มากๆนะคะ อากาศดี มีแหล่งท่องเที่ยวแคมปิ้ง เป็นคาเฟ่นะคะ ร้านอาหารต่างๆ คาเฟ่จุดเช็คอินหลากหลายมากมายเลย แค่มาอยู่ในพื้นที่ส่วนตัวของเราเองนะคะ ก็มีความสุขเป็นธรรมชาติมากๆอยู่แล้วนะคะ แต่ถ้าเบื่อก็ออกไปเที่ยวบริเวณรอบๆก็ไม่ไกลนะคะ ไปเขื่อนขุนด่านปราการชลเพียง หก กิโลเท่านั้นนะคะ ไปชมเขื่อนสวยๆ ท่านใดกำลังหาที่สวยๆปลูกบ้านนะคะ แนะนำเลยนะคะ แปลงนี้สวยมากๆ พื้นที่สวย ราคาพิเศษด้วยนะคะ หนึ่งไร่กับอีก สามสิบห้า ตารางวาเพียง สามล้านสองแสนบาทเท่านั้นนะคะ ถ้าชอบบรรยากาศดีๆแบบนี้นะคะ ติดต่อมาชมที่ดินกับลุงได้ ติดต่อลุงได้ที่ ศูนย์ หก สาม เก้า สาม สอง ศูนย์ เก้า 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 ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ